หัวใจเต้นรัว รอบวงลงตา บินขึ้นไปพ้นขีดจำกัด มุ่งหน้าสู่อนาคต หัวใจเต้นรัวไปสู่จุดหมาย
ไรเดอร์อาร์เมอร์ Battle
ไฟแห่งความมุ่งมั่นจะไม่มีใครหยุดยั้งได้ต่อสู้จนตัวตายฝ่าฟันอุปสรรคมากมายลุกขึ้นยืนแม้จะเจ็บปวด ร่วมแรงร่วมใจกับเพื่อนคว้าอนาคตที่สดใสมาไว้ในมือ We are heading towards the future. Hearts racing, reaching for our goals. Unstoppable flames of determination, fighting till the end.
คิคาริโตโอะชื่อนี้คือชายผู้นำตระกูลคิคาริและประธานบริษัทคิคาริจำกัด และเขาก็ยังเป็นหัวหน้าดูแลสูงสุดของเกมไรเดอร์อาร์เมอร์ Battle ในตอนเขาอายุ 20 เขาได้คิดค้นไรเดอร์ซิสเต็มขึ้นมา และนั่นก็คือจุดเปลี่ยนของโลกทั้งใบ เพราะการมาของไรเดอร์ซิสเต็มทำให้เทคโนโลยีบนโลกนั้นวิวัฒนาการขึ้นอยู่จุดสูงสุด จึงทำให้นานาประเทศหวาดกลัวเทคโนโลยีที่ขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงทำให้นานาประเทศจับมือจัดตั้งองค์กรที่มีชื่อว่า TPM นั่นเอง เป้าหมายขององค์กรของเราคือจัดการและดูแลเทคโนโลยี ไม่ให้มันกลายเป็นอาวุธสงครามในที่สุด นั่นแหละคืองานที่พวกเราทำกันอยู่ในปัจจุบัน
ถ้าอย่างนั้นคนร้ายหลักก็คือพวกที่โจมตีพวกเราในงานแข่งขันสินะ
ใช่แล้ว พวกนั้นเรียกตัวเองว่าดาร์กไซด์เราเองก็ยังไม่มีข้อมูลอะไร และตอนนี้พี่ชายของเธอหรือจิมก็กำลังทำงานให้กับเราอยู่ตรงส่วนนี้เหมือนกัน แต่ว่าเขาดัน
ทำไมถึงเล่าเรื่องสำคัญขนาดนี้ให้กับพวกเราฟังล่ะ
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ฉันต้องการให้พวกเธอช่วยเหลือฉันบางอย่าง เพราะว่าพวกเธอไว้ใจได้มากที่สุดแล้ว คิคาริโอคิริ เขาคือลูกสาวคนโตของตระกูลคิคาริ และเป็นผู้ต้องสงสัยหลักของเรา หลักฐานที่เรามียังไม่แน่ชัด เราเลยจำเป็นต้องรวบรวมหลักฐานให้มากกว่านี้ จนถึงกระทั่งเราได้ข่าวจากวงในเกี่ยวกับตระกูลคิคาริ ผู้นำตระกูลคิคาริต้องการจะถอดถอนตัวเองออกจากประธานบริษัทโดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ใครก็ตามที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมที่ชนะการแข่งขันไรเดอร์แบทเทิลอาร์เมอร์ในครั้งนี้ จะได้เป็นผู้นำตระกูลคิคาริคนต่อไป นั่นก็รวมถึงตำแหน่งประธานบริษัทด้วย การเปลี่ยนถ่ายผู้นำตระกูลคิคาริมันคงจะไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับพวกเรา
ถ้าเกิดผู้นำตระกูลคนต่อไปไม่ใช่คิคาริโอคิริล่ะก็
ตัวของเธอมีเป้าหมายที่มาก่อนหน้านี้แล้ว คือต้องการใช้เทคโนโลยีไรเดอร์ไปในทางการทหาร ถ้าเกิดเธอได้เป็นผู้นำตระกูลละก็ มันคงจบไม่สวย
พ้นขีดจำกัด พวกเรามุ่งหน้าสู่อนาคต หัวใจเต้น
ไปสู่จุดหมาย เปลวไฟแห่งความมุ่งมั่นที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ต่อสู้จนตัวตายฝ่าฟันอุปสรรคมากมายลุกขึ้นยืนแม้จะเจ็บปวด รวมแรงรวมใจ กับเพื่อน